สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ป้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ป้านะคะพบกับหนูนะคะแพรกับช่อง Jirapat Modsaeng วันนี้นะคะแพรก็จะมาเล่นเกมอีกแล้วเป็นเกมวิ่งนะ แพรเล่นไปบ้างแล้วแหละ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างอันนี้นะ นี่ก็จะเป็นอันดับนะ อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับโล นี่ก็เป็นตัวนะ ของเรา มีสองตัวนี้ โอเคแล้วก็มีสเก็ตบอร์ด โอ้โห โอเค แล้วก็เครื่องมือ ไม่เอาไม่เอา โอเค ต้องการไม่เสียเวลาไปเริ่มเล่นกันเลยไป ฮะ เฮ้ย ปี๊ด ภารกิจของเราคือต้องเก็บไอ้หน้ากากให้ได้ค่ะ ให้ครบ20อันแถวเก็บได้5อัน นี่เก็บรองเท้า วู้ฮู้ไอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า เชียร์ค่ะพี่ไป โอ้ย พยายามหนีจาก เรียกว่า ตำรวจกับหมาให้ได้ค่ะ ตำรวจกับสุนัข มา ลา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  ลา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  ไอ้ ไม่นะตำรวจต้องตามมาแล้วเราต้องรีบ ไปไปไป นี่เราเป็นทหารกันเลยเนี่ย อีเย่ เราสูงมาก ไม่ได้ เออ ไม่มีนั่นแล้ว นะคะ6อันแล้ว มันอยู่ข้างบนแล้ว เราพยายามล้มสถิติของตัวเองให้ได้นะคะ อ้าวเฮ้ย เก็บเงินบนอากาศ เรานำไปคนแล้ว โอเคค่ะเราได้เงินประมาณสัก580เอามารวมกันได้300 3,548ค่ะเราไปเล่นอีกตากันเลย เฮ้ย ด้านนู้นมีอะไรเราไปด้านนี้ดีกว่า ตื้อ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  ตื้อตื้อกระโดด ตื้อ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  อ้าวทำไมมันไม่ดู เก็บ ตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ ตื้อตื้อ เรายังล้มสถิติใครไม่ได้ เมื่อกี้น่าจะล้มได้แล้วสักคนสองคนเลย เอ้ยโดนเฉยเลย แกจับฉันไม่ได้หรอกตำรวจบัง ตื้อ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  เชฟ เชฟ เฮ้ย กระตุก เราเปิดของขวัญ ได้ลำโพง เป็นไงกันบ้างคะกับการเล่นเกมของหนูในครั้งนี้ ถ้าใครชอบแพ้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพ้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย